โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมลาลาลา Roblox นะครับผม map THANOS' Prison Run <laughs> นะครับผมใช่แล้ว THANOS' Prison Run นะครับพี่ธานอสนะครับผมอืมเขาดังจนถึงขั้นมี map แยกแล้วนะฮะเออปกติผมเคยเห็นแต่ map แนวเอ่อ Squid Game Prison Run เนาะนะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ไม่เคยเห็น THANOS' Prison Run นะฮะแม่พี่แกมาฉายเดี่ยวเฉยเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเป็นผู้เล่นนะฮะสี่ห้าหกเฉยเลยนะครับเข้ามาก็ได้ชุดนี้มาเลยนะฮะเออเป็นชุดเท่เหลือเกินเอาล่ะเราจะหนีออกจากที่นี่กันนะครับผมใช่ทำไมพี่ธานอสจะมาเป็นเจ้าของคุกได้แล้วเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าแกโดนไหมไม่ไม่ใช่ว่าแกโดนแกโดนซ่อมจิ้มคอตายไปแล้วเหรอ <laughs> นะฮะนั่นสิหรือว่าที่นี่คือนรกกันนะ เออ เอาล่ะหรือผมตุยไปแล้วในสควิดเกมนะฮะ มาโผล่ในนรกพี่ธานอสเป็นผู้คุมเฮ้ยโอเคไปจากที่นี่กันดีกว่านะฮะ เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบกระโดดดีๆนะครับผม ระวังให้ดีๆพี่ธานอสอาจจะโผล่มาในนี้อ้าวไม่มานี่นะ เออไม่มาแต่เราโผล่มาเองนะฮะสวัสดีครับเห็นฉันแล้วเดี๋ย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 วขอกดปุ่ม <laughs> ไกลมาก <laughs> ไกลมากหัวอย่างม่วงนะครับเออมองไม่เห็นตัวผมเลยหัวพี่แกใหญ่มากนะฮะบังมิดชิดเลยนะแต่ตอนนี้เหมือนจะได้แล้วอุ้ยนี่ไงเงินรางวัลนะฮะ เงินรางวัลเต็มเลยถ้าเกิดเราเอาค้อนกระโดดแล้วเอาค้อนไปทุบโป้งแล้วก็เก็บเงินแล้วหนีไปเลยได้ไหมนะฮะเพราะที่นี่เหมือนจะไม่มีผู้คุมนะฮะมีพี่ธานอสคุมอยู่คนเดียวอ้าว อ้าวผมยังไม่ได้กดปุ่มเหรอ โนผมต้องกลับลงไปกดแล้วพี่แกแคมแคม spawn อยู่แป๊บนึงนะ เราพี่แกไปก่อนพี่แกเหมือนจะไม่ได้มองบนนะแกไม่เห็นเราโอเคกลับไปแล้วถือกดปุ่มโอเคนี่สินะคือการกดจริงๆเมื่อกี้ผมกดไม่ติดแน่ๆเลยนะฮะ <laughs> ผมกดไม่ติดแน่ๆเลยเมื่อตะกี้นะครับผม <laughs> ไปดีกว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยใครดูอยู่ฟอนต์แมนดูอยู่หรือเปล่านะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน เออแต่ผมไปกด เปิดประตูละโอเคเข้าไปข้างในดีกว่าสวัสดีเบคอนแสดงว่าเบคอนเขายังไม่ได้กดนะน่ะของเบคอนเพราะว่าเราต่างคนต่างเห็นใช่ไหมไม่เหมือนกันนะฮะ แบบว่ากดใครกดมันเอออุ้ย มี noob เต็มเลยนะทุกห้องอันนี้ noob ตกโถ อันนี้ noob noob ตกโถเหมือนกันบวก noob ตกโถแล้วปวดอื้อพอดีนะครับก็เลยตดออกมาปูดปูดกินออกในขณะที่กำลัง ตกโถส่วนนูบคนนี้ปกติสุดแล้วนะฮะนั่งนั่งอื้อปกติ <laughs> ในทุกห้องน้ำมีนูบหมดเลยนะฮะแต่ห้องสุดท้ายปกติสุด เออที่เหลือเละเทะเต็มไปหมดเลยอ่ะ อือฮึ เฮ้ย โอเค ไปกันไปกันไปกัน อู้ตรงนี้มี สะพานลาวานะโอ้เสียงเหมือนไม้หักอ๋อ ไม้ตรงสะพานลาวาหักนี่เองสวัสดีครับ ป้าป้าไปด้วยกันไปด้วยกันตามมาตามมาตามมา เฮ้ยคุณผู้หญิงกับเจ้าหนุ่มเบคอนนะฮะเขามาเดทกันแน่ๆ เฮ้ย หลบแป๊บ ไปต่อไปต่อสองคนนั้นเขายืนรอกันใช่จริงๆด้วยเขามาเดทกันแน่ๆ <laughs> เฮ้ย ไปกันต่ออ่ะ ผมตุยผมตุยได้ยังไงเมื่อกี้ไอ้ลูกกลมๆมันผ่านหน้าผมไปแล้วนะทุกคน ใช่ เนี่ยเนี่ยมันผ่านหน้าผมไปปุ๊บแล้วผมก็วิ่งออกพอผมวิ่งออกผมตายเลยนะครับ โอ้โหเซ็งงั้นเราต้องปล่อยให้มันผ่านหน้าเราไปไกลๆก่อนนะฮะค่อยออกไป โอเคผ่านไปไกลละ เฮ้ย เซ็งจริงๆ เซ็งจังๆนะฮะเซ็งมากๆเลยโอ้ผู้คุมนะฮะ ผู้คุมมาแล้วผมนึกว่าที่นี่จะไม่มีผู้คุมซะอีกมีแต่พี่ธานอสที่คุมที่นี่นะฮะ เออมีผู้คุมเฉย มีผู้คุมเฉย นะฮะ เออคุณผู้คุมคุณไปเป็นลูกน้องพี่ธานอสตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> เฮ้ย ฮึบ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 กระโดดดีๆนะฮะอย่าเผลอตกเพราะว่า ไม้มันมีไม้หักอืมใช่ ตรงนี้มี เอ่อลิฟต์นะฮะกดปุ่มเปิดลิฟต์เป็นลิฟต์สมัยเก่านะเนี่ย นี่เราอยู่ในยุคโบราณหรือไงทำไมใช้ลิฟต์แบบนี้ ลิฟต์อย่างเก่าเลยอะนะฮะเจจริงๆสวัสดีเบคอน ฮึบ ดื่มน้ำเอือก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  วู้ฮู้ ไปกันเลย ย่ออุ้ยพื้นหญ้าแบบนี้นึกถึงโซนิกเลยฮะเพราะว่า ในโซนิกพื้นหญ้ามันจะสวยๆแบบเนี้ยนะฮะเออแล้วเราวิ่งไวด้วยไงนะฮะเออรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นโซนิก <laughs> เฮ้ย เจ้าเม่นสายฟ้า นะฮะ ใช่ใช่ เอาล่ะมาแล้ว โอเค storage room มีเก้าอี้ มีบันไดนะโอ้ยติด บันไดบันไดบันได บันได โอ้โอ้ติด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  บันไดโอเค ฮึบ อึ๊บโอเคขึ้นได้แล้วนะฮะ จึ๊บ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  เยี่ยมสวยงาม ตัวนี้มีพัดลมนะฮะกระโดดต้านพัดลม ถ้าไม่ได้กระโดดต้านมันจะเดินช้ามากเลยทุกคน เออเพราะงั้นต้องกระโดดต้านกระโดดต้านนะฮะ อะหึมอะหึม อุ้ยเดินดีๆนะ ห้ามตกนะฮะ ข้างล่างมีหนามนะฮะ จริงๆถึงไม่มีหนามผมว่าผมก็น่าจะตายเพราะว่าตกด้วยความสูงขนาดนี้นะฮะ ไม่น่ารอด <laughs> จริงไม่ต้องมีหนามก็ได้นะข้างล่างอะ่ะ ตกด้วยความสูงเท่านี้ผมก็ตายอยู่ดีครับ หรือเขาแบบกลัวกลัวกลัวไม่ตายนะฮะ ตัวนี้มีที่หมุนนะฮะ ฮึบหนึ่งหมุน สองหมุน โอเค แล้วก็สามหมุนอยู่ทางนั้นนะฮะ ทางขวามือ สามหมุน โอเค สามหมุนแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็ออกจากที่นี่นะครับ อ่า ครบสามหมุนละ ฮึบ ฮึบ ไปกันเลย เย่เย่เย่ สบายสบายอือ เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ เอาล่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ๊ยโอ๊ย ปีนไม่เข้ารู ฮึบ โอเค เข้ารูแล้วนะฮะ นึกว่าจะไม่เข้ารู เข้ารูจนได้ สวยงาม โอเค สบุยสบุย โอเค ไม่มีปัญหา ฮึบ ย่า เรามาได้ไกลมากนะครับ เราจะต้องหนีออกจากที่นี่ เฮ้เฮ้ชึบ แล้วเราจะหนีไปที่ไหนกันดีล่ะเนี่ย นั่นนะสิ คิดไม่ออกแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีรอให้หนีออกจากที่นี่ไปก่อนนะฮะ <laughs> โอเคปะนะฮะ สวัสดีครับ โอ้ยนี่มัน ลูกน้องพิตานอสนะฮะผมอะไรอะไรนำนำนำยูนำกายูใช่ไหม เฮ้ยเขามาพร้อมกับซ่อม ซ่อมที่จัดการพิธานอสไปนะฮะ เฮ้ยแล้วพิธานอส แกปล่อย ให้เขามา เป็นลูกน้องต่อได้ไงเนี่ยเขาเขา เขา เก็บซ่อมพิธานอสมาแล้วเขาไม่ไม่ยอมแก้แค้นให้พิธานอส <laughs> นะฮะ เออนะฮะเป็นลูกน้องที่ไม่ดีเลยไม่แก้แค้นให้หัวหน้าไม่แก้แค้นให้ลูกพี่นะฮะ แถมยังขโมย ไม้กางเขนไปอีกอืมพร้อมกับลูกอมข้างใน เฮ้ย ฮึบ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  ไปกันต่อ ปีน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  ฮึบ เอาล่ะ ข้างบนมีเลเซอร์ ระวังให้ดีๆระวังโดนเลเซอร์นะฮะอืม เลเซอร์ยุบยับเลยแฮะ ยุบยับอะยุบยับยุบยับยุบยับ เอ้ยโอเคได้อยู่นะฮะไม่โดนไม่โดน สวยๆจ้า สบาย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  วันนี้มีอะไรไหม ปีนขึ้นมาดูโอ้มีแผ่นเหล็กนะฮะ มันต้องใช้ประโยชน์ได้แน่ๆอ่านี่ไงคือประโยชน์ของเจ้าแผ่นเหล็ก ขอบคุณนะ ที่ช่วยเป็นสะพานให้ฉันโอ้ เกือบเกือบร่วง <laughs> แผ่นเหล็กเกือบร่วงนะฮะผมนึกว่าแผ่นเหล็กจะร่วงแล้วโอ้นี่มัน สาวโกโกวาแต่มาแต่หัวนะฮะตัวไปไหน <laughs> โอ้ยรัวมากเลยสาวโกโกวา นะฮะ <laughs> สาวโกโกวามีแต่หัว แต่แต่กระจอกมากเลยปราบง่ายมากนะฮะ เฮ้ยคุณไปยืนหันหลังให้ต้นไม้เอ้ยหันหน้าชนต้นไม้แล้วพูดโกโกวาดึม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 ดา น่าจะยากกว่านี้นะครับ <laughs> นะฮะ โอเคโอเคขี่รถมาแล้ว รถสวัสด อ่าฮะใครวะหน้ายืนอยู่เต็มเลยนะฮะ เออเอาหน้ามัน เอ่อกาดลูกน้องพิธานอส สาวโกโกวาพิธานอสสโนแมนพิกกี้ใครไม่รู้หน้าอย่างหลอน แล้วก็เชฟเออไม่ใช่นี่มันพี่แบรี่ พี่แบรี่ตัวฟ้าพี่แบรี่ตัวแดงพี่แบรี่ปกติ แคทแนปใช่ไหมแล้วก็ เอ่อฮักกี้วอกกี้ใช่ปะ อ่าเหมือนผมจะจำได้เกือบหมดนั้นเนี่ย ยกเว้นคนหน้าแปลกๆที่แต่งตัวเหมือนพี่แบรี่นะฮะ เออ ฮึบฮึบฮึบไปดีๆไปดีๆ โอเค ขึ้นมาแล้วโอ้มีเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ไปกันเถาะไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนแต่ไปกันเถาะนะฮะ พาฉันบินไป ให้ไกลจากที่นี่ ไปให้สุดขอบฟ้า